เรื่องการใช้ singular กับ plural <coughs> singular แปลว่าอะไรคะ
ซื้อนี่ให้หน่อย
singular แปลว่าอะไรลูก
Singular แปลว่าพหูพจน์ครับ
เอกพจน์
เอกพจน์ครับ
เอกพจน์คือมีจำนวนเท่าไหร่
หนึ่งครับ
เท่ากับหนึ่งเท่านั้น ต่อไป plural
เท่ากับสองครับ
plural แปลว่าอะไรคะ
พหูพจน์
พหูพจน์มีจำนวนเท่าไหร่คะ
สองครับ
ตั้งแต่หนึ่งขึ้นไปใช่ไหมตืดตืดตืดอย่างนี้
ครับ
โอเค ทีนี้เรามาดูว่าการทำคำนาม การเปลี่ยนคำนาม จากเอกพจน์เอ้ยเปลี่ยนคำนามจากเอกพจน์ให้เป็นพหูพจน์ลายมือครูแต๋วเนอะการเปลี่ยนจากคำนามเอกพจน์ให้เป็นพหูพจน์เราต้องทำยังไงคะ
เติม s ค่ะ
ด้วยการเติม s หรือ es ใช่ไหมคะ
ครับ
Yes เติม s หรือ es ทีนี้เวลาที่เราจะเติมเมื่อไหร่ที่เราจะเติม s แล้วเมื่อไหร่ที่เราจะเติม es โอเค ถ้าเป็นคำนามทั่วๆไป
เติม s
ทั่วๆไป เราก็จะเติม s แต่ว่าคำนามที่ลงท้ายคำนามที่ลงท้ายด้วยคำว่า s s s ch แล้วไหนนะ x แล้วก็ sh เหล่านี้ให้เราใส่ es ข้างท้าย โอเค
โอเค
โอเค แล้วก็คำนามที่ลงท้ายด้วย y แล้วข้างหน้า y แต่ข้างหน้า y เป็นสระสระภาษาอังกฤษมีอะไรบ้าง
A E I O U เหรอ
A E I O U โอเค ข้างหน้า y เป็นสระให้เราเติม s ได้เลย เช่นคำว่า boy b o y boy ดูซิว่าคำว่า boy b o y boy อันนี้ลงท้ายด้วย y ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
แล้วข้างหน้า y เป็นตัวอะไรครับ
ข้างหน้าตัว O
ตัว O ตัว O เป็นสระหรือพยัญชนะ
สระ
สระเพราะฉะนั้นเราเติม s หรือ es
S
เติม s ได้เลยใช่ไหมคะ ก็จะได้เท่ากับ b o y s แบบนี้ โอเค
โอเค
แต่ว่าถ้าข้างหน้า y ข้างหน้า y เป็นอะไรนะ พยัญชนะ มีไหม ข้างหน้า y เป็นพยัญชนะคำว่าอะไรดี โอเค ถ้าข้างหน้า y เป็นพยัญชนะ ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วก็เติม es อย่างเช่นคำว่า lady l a d y lady แปลว่าอะไรคะ
พร้อมยัง พร้อมแล้ว
Lady L no L A D Y not ready อันนี้ lady L A D Y แปลว่า
ผู้หญิง
ผู้หญิง โอเค ทีนี้คำว่าผู้หญิงเนี่ย lady
อ้าว ผู้หญิงไม่ใช่ girl เหรอครับ
no อันนั้นมันเด็กผู้หญิง lady แปลว่าสุภาพสตรี โอเค
โอเคครับ
โอเค เราดูคำว่า lady มันลงท้ายด้วยตัวอะไรลูก
Y ครับ
ตัว y แล้วข้างหน้า y เป็นตัวอะไรคะ
ตัว D ครับ
ตัว d ตัว d เป็นสระหรือพยัญชนะ
พยัญชนะครับ
พยัญชนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเปลี่ยนให้เป็นพหูพจน์ยังไงคะ
เติม es ค่ะ
เติม es เราต้องเอา y ออกก่อนไหมลูก เอา y ออกแล้วเปลี่ยน y ให้เป็น
E
อะ
S I
เปลี่ยน y เป็น i เพราะฉะนั้นนี้
L
L A D Y เป็นเอกพจน์เราเปลี่ยนให้เป็นพหูพจน์ได้ยังไงคะ
L A D E S
No สิเอา y ออก
L
เปลี่ยน y เป็น
อะเติม I ค่ะ
โอเค เปลี่ยน y เป็น i แล้วก็เติม es จะได้เท่ากับอย่างนี้ ladies ยะ
อย่า
โอเค ต่อมาคำที่ลงท้ายด้วย f หรือ fe โอเคคำนามที่ลงท้ายด้วย F หรือ fe คำนามที่ลงท้ายด้วย f หรือ fe ให้เปลี่ยน F หรือ เอ้ย F สิ ให้เปลี่ยน F หรือ FE เป็น V เป็น V แล้วเติม ES โอเค มาดูอย่างเช่นคำว่า wife คำว่า wife อันนี้ต้องเดี๋ยวกันนะ หน้า F เป็นสระ โอเค มาดูคำว่า wife ลงท้ายด้วยอะไรคะ
E A A
F E ใช่ไหมคะ แล้วข้างหน้า F เป็นตัวอะไรลูก
หน้า F เป็น I ค่ะ
เป็น I ทีนี้เราจะต้องทำยังไง
ต้องเปลี่ยน F E F เป็น V
เป็น V แล้วก็เติม ES อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ very good ต่อไปคำว่า knife K N I F E knife ตรงนี้ข้างหน้า F เป็นตัวอะไร
หน้า F เป็น I ค่ะ
I เป็นสระหรือพยัญชนะคะ
เป็นพยัญชนะ
สละครับ
สระ
สระ เพราะฉะนั้นคำว่า knife เราจะเปลี่ยนเป็นพหูพจน์ได้ไงลูก
เอา E F ออก
โอเค เราจะได้เป็นยังไง K N
I
I
V
V
E S
E S แบบนี้ โอเค โอเค ทีนี้มาดู <coughs> ตรงนี้เมื่อกี้ครูต่อยังไม่ได้ลืมยกตัวอย่าง <coughs> คำนามที่ลงท้ายด้วยคำเหล่านี้มี S S H S S C H X C แล้วก็S H โอเค so อย่างตัวอย่างเช่นคำว่าเอาเป็นลงท้ายด้วย S ละกัน ลงท้ายด้วย S อ่ะ B U S bus ใช่ไหม B U S bus จะทำให้มันเป็นพหูพจน์ได้ไงคะ
O
เติมอะไรลูก
เติม S ลงไป
เติมอะไร
เติม T
No อันนี้เครื่องหมายบวก
อ๋อเติม E S
เติม es ก็จะได้เป็น B U S E S แบบนี้ โอเค ฮัลโหล
E S
Es very good ต่อไปลงท้ายด้วย ch ครูแต๋วจะให้คำว่า bench b e n c h เราจะทำให้เป็นพหูพจน์ได้ไงลูก
เติม es
โอเค ได้เป็น b e
E N
n
C
c
H
h
E S
E S ยะต่อไปลงท้ายด้วย ss เอาคำไหนดีอ่ะ boss b o s s เป็นพหูพจน์ได้ไงลูก
เติม es
โอเค จะได้เป็น b
B O S S E S
E S แบบนี้ โอเค